ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก รัฐบาลอิงมีแต่เจ๊งกับเจ๊งข้าศึกกระหน่ำตีแนวรบด้านกฎหมายก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับรัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตรโดยเฉพาะตัวของคุณแพทองธารชินวัตรแล้วคณะรัฐมนตรีตอนนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเจอศึกหนักเจองานหนักอย่างแน่นอนครับเพราะว่านะโดนข้าศึกเนี่ยตีกระหน่ำแนวรบด้านกฎหมายอย่างมโหฬารทีเดียวและก็อย่างที่บอกว่าการแถลงนโยบายนะครับที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าผมในฐานะประชาชนเองฟังดูแล้วนะครับมันก็มีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนโดยเฉพาะนะครับสิ่งที่จะทำให้กับประชาชนแต่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นนะครับการเอื้อประโยชน์เสียมากกว่าก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้นโยบายที่ออกมาเป็นรูปธรรมจะเป็นยังไงประชาชนอย่างพวกเราก็ต้องช่วยกันตรวจสอบอย่าให้นะครับทำการทุจริตเชิงนโยบายได้เด็ดขาดเพราะที่ผ่านมามีการทุจริตเชิงนโยบายอย่างมโหฬารทีเดียวนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงและรัฐบาลของคุณแพทองธารจะผ่านมรสุมของนะครับเรื่องของกฎหมายไปได้หรือเปล่านะครับ16 กันยายนเนี่ย2567นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าพิชัยสงครามว่าไว้ว่าถ้าข้าศึกไม่ประสงค์เข้าตีแต่ขีดเส้นบนพื้นข้าศึกก็ไม่เข้าตีนะครับสภาพรัฐบาลอุ๊งอิ๊งตอนนี้ก็เหมือนกัน 1. ข้าศึกเนี่ยลั่นกองรบโหมกระหน่ำเข้าตีในแนวรบด้านกฎหมายไม่เว้นแต่ละวันถึงขณะนี้นะครับก็มีการร้องดำเนินคดีอาญาร้องให้ยุบพรรคร้องให้ถอดถอนนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งเกือบ10 คดีแล้วและยังโหมกระหน่ำร้องเข้าไปทุกนะทิศไม่หยุดไม่หย่อนนะครับพลาดพลั้งเข้าสักเรื่องก็จบเห่กัน 2เหตุที่ข้าศึกโหมกระหน่ำเข้าตีแนวรบด้านกฎหมายก็เพราะคิดเป็นว่าเป็นแนวรบที่อ่อนเปราะบางที่สุดและตีได้ง่ายที่สุดและเป็นจุดอ่อนที่สุดที่ยังไม่ได้แก้ให้ตกไปแม้จะถูกยุบพรรคมาแล้วถึง2ครั้งนายกรัฐมนตรีถูกถอนมาแล้ว4คนอดีตนายกรัฐมนตรีและไพร่พลถูกศาลตัดสินจำคุกนับ10คนก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาจุดอ่อนนี้ให้ตกไปได้ ข้าศึกนะครับจึงหวังจะได้ชัยชนะในแนวรบนี้ดังนั้นข้าศึกจงโจมโหมเข้าตีนะครับซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาและจนวันนี้ก็ยังไม่เห็นว่าฝ่ายรัฐบาลได้ตั้งแนวรับทางกฎหมายหรือจัดการขบวนการกฎหมายแต่อย่างใดด้านหนึ่งก็ถูกปฏิบัติการด้านจิตวิทยามวลชนหรือ IO กระหน่ำตีจนเป็นมารร้ายของแผ่นดินไปแล้ว อีกด้านหนึ่งคือคดีความทุกประเภทที่โหมเข้าทุกทิศทุกทางเพราะข้าศึกเห็นว่าจะได้ชัยจากแนวรบนี้นั่นเอง 3. ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้าศึกไม่ประสงค์จะเข้าตีต่อให้ขีดเส้นไว้ที่พื้นดินข้าศึกก็จะไม่เข้าตีเพราะไม่มีประโยชน์อะไรหรือชัยชนะนั่นเอง 4. การที่รัฐบาลยังไม่สามารถจัดทีมกฎหมายต่อตั้งแนวรบใน แนวรบนี้นะครับมีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับเจ๊งแรกคือการปฏิบัติทางจิตวิทยามวลชนหรือ IO สร้างความไม่ชอบใจเป็นกระทั่งเป็นเกลียดชังเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน อีกเจ๊งหนึ่งก็คือเป็นคดีความที่โหมเข้าทุกทิศทุกทาง ถ้าหากไม่มีสี่เศียรแปดกรนะครับ ดุจทศกัณฐ์จะรับมือไหวหรือ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์เอาไว้นะครับ ว่าวันนี้รัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยต้องรับศึกทุกด้าน รับศึกทุกทางจริงๆนะครับ และก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องให้ประชาชนอย่างเราเนี่ยจับตานะครับ ที่สำคัญนะครับผลประโยชน์ของประชาชน หรือนะครับงบประมาณมหาศาลเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประชาชนเอาไปใช้เกิดประโยชน์ หรือนะครับเข้ากระเป๋ากลุ่มนายทุนนะครับบางพวกบางกลุ่มหรือเปล่าครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ